เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะเจริญวัย มีพระชนมายุได้7 พรรษา พระเจ้าสุทโธทนะ มีรับสั่งให้เสนาอมาตย์ขุดสระขึ้น3 สระ ภายในพระราชวัง เพื่อให้พระโอรสเล่นสำราญพระทัยร่วมกับพระสหายวัยเดียวกัน ครั้นเจ้าชายเจริญวัยขึ้นพอสมควร จะได้รับการศึกษาศิลปวิทยาการ พระราชบิดาจึงทรงส่งให้ไปศึกษาที่สำนักครูชื่อวิศวามิตร พระองค์ได้ทรงศึกษาศิลปศาสตร์18 ประการ จนเชี่ยวชาญในเวลาไม่นานนัก เป็นที่ประจักษ์แก่พระอาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชา จนสิ้นความรู้ของพระอาจารย์ที่จะสอนต่อไปอีก เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะ มีพระชนมายุได้16 พรรษา พระเจ้าสุทโธทนะ มีรับสั่งให้เสนาอมาตย์ให้สร้างปราสาท3 หลัง เพื่อเป็นที่ประทับของพระราชโอรสในแต่ละฤดู พระเจ้าสุทโธทนะ ทรงคิดหาวิธีไม่ให้เจ้าชายออกบวช จึงหารือเสนาอมาตย์เพื่อสู่ขอพระนางพิมพายโสธรา มาอภิเษกสมรสเป็นพระชายาของเจ้าชายสิทธัตถะ เวลาผ่านไป จวบจนกระทั่งเจ้าชายสิทธัตถะ มีพระชนมายุได้29 พรรษา
ภายนอกพระราชวังนั่น ไม่มีอะไรน่าชมหรอกสิทธัตถะ
ตั้งแต่ลูกยังเด็กจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ ลูกยังไม่เคยออกไปนอกกำแพงสูงใหญ่ของพระราชวังเลย ลูกอยากจะเห็นบ้างว่ามันเป็นอย่างไร
ไม่มีที่แห่งไหนจะงดงามน่าชม และมีความสุขเท่าในพระราชวังนี่อีกแล้วล่ะลูก
แต่ถึงอย่างนั้น ลูกก็อยากจะออกไปดูให้เห็นกับตาสักครั้งหนึ่ง เสด็จพ่ออนุญาตให้ลูกออกไปเถอะ
ถ้าเป็นความต้องการของเจ้า พ่อก็ไม่อยากขัดใจ พ่อจะสั่งเตรียมราชรถ พรุ่งนี้เช้าเจ้าค่อยออกไปก็แล้วกันนะ
อ๋อ ขอบพระทัยเสด็จพ่อ โอ้ ภายนอกพระราชวังเป็นแบบนี้นี่เอง ทำไมพระบิดาถึงบอกว่าไม่มีอะไรน่าดูแล้วก็ไม่อยากให้เราเห็นล่ะ ชนะหยุดรถก่อนสิ
มีอะไรเหรอพะยะค่ะ
ดูผู้ชายคนนั้นสิ ทำไมถึงได้มีเนื้อหนังเหี่ยวย่นเดินก็แทบจะไม่ไหวเหมือนกับคนอื่นล่ะ
อ๋อนั่นคือคนชราพะยะค่ะ
คนชราเหรอ
คนเราพอมีชีวิตอยู่ไปนานๆเข้าก็เป็นแบบนี้ทุกคนละพะยะค่ะ
ทุกคนจะต้องมีสภาพเป็นอย่างนี้ด้วยเหรอ ชนะ หยุดรถม้าก่อนสิ
มีอะไรเหรอพะยะค่ะ
ทำไมชายคนนั้นนั่งตัวสั่นอย่างนั้นล่ะ
เขาไม่สบายพะยะค่ะ
ไม่สบายเหรอ
ความเจ็บป่วยเป็นของธรรมดา คนเราก็ต้องเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายกันทั้งนั้นละพะยะค่ะ เจ้าชาย เจ้าชาย พระองค์จะไปไหนพะยะค่ะ เจ้าชาย เสด็จกลับมาก่อนพะยะค่ะ เชิญพระองค์เสด็จขึ้นรถม้าเถอะพะยะค่ะ
ในห่อผ้านั่นน่ะเป็นคนใช่ไหม
นั่นคือคนตายพะยะค่ะ
ทุกคนต้องตายด้วยเหรอ
ถูกต้องแล้วพะยะค่ะ ไม่มีใครสามารถหนีความตายได้พ้น
แม้แต่เราอย่างนั้นเหรอ
พะยะค่ะ แม้แต่พระองค์ก็เหมือนกัน
ชนะหยุดรถก่อน
นั่นคือบรรพชิตพะยะค่ะ
อ๋อ ช่างดูสงบเยือกเย็น กิริยาสมรวมน่าเลื่อมใสจริงๆ
พระชายาประสูติพระโอรสแล้วพะยะค่ะ
อ๋อ ลูกรักของพ่อ พ่อกำลังแสวงหาหนทางพ้นทุกข์ เมื่อเจ้าเกิดมา ก็ยิ่งเหมือนบ่วงพัฒนาการจิตใจของพ่อเอาไว้แน่น พ่อจะขอตั้งชื่อเจ้าว่าราหุล ที่หมายถึงบ่วงเครื่องพัฒนาการพ่อ พิมพา เจ้านั้นเป็นดั่งดวงใจ ราหุล ลูกเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของพ่อ แต่เราทุกคนไม่อาจจะหลีกพ้นความแก่ความเจ็บและความตายไปได้ เราจะต้องค้นหาวิธี ให้ทุกคนหลุดพ้นจากความทุกข์นี้ให้จงได้ ไม่ว่าเราจะต้องลำบากแสนสาหัสเพียงใดก็ตาม